เอาครับ สวัสดีครับ ยามเจ๊าวันนี้ครับ <coughs> วันนี้บ่าวเฒ่าจะทำเมนูต๋ามคำเรียกร้องของ FC นะครับ เปิ้นว่าอยากหันอยากกิ๋นยำป๋าแห้งว่ะครับ มาจัดเลยครับ มีป๋าแห้งหนึ่งตั๋วครับผม เดี๋ยวเฮาจะเอาไปต้มนะครับเนาะ ทุบตะไคร้ใส่หื้อหน่อย เครื่องปรุงก็มีนักเลยครับ ง่ายๆ ครับ พริกลาบ นี่ หอมบัว หอมแดง นี่ฮากผักป้อมครับ กะปิ นี่เดี๋ยวเฮาใส่ตองครับ เดี๋ยวไปจี่ครับ นาบไฟก่อน นี่ก็มีผักป้อม ใบหอม แล้วก็ผักด้วนผักไผ่ครับ อันดับต่อไปก็นี่ครับ วุ้นเส้นครับ ขาดบ่ได้ครับ งุ่น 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 เอาแจ่น้ำไว้นี่ครับ นี่ วุ้นเส้นตราต้นไผ่นะครับเนาะ มา อันดับหนึ่ง เดี๋ยวเฮาเอานี่มาคั่วหื้อหอมก่อนครับ ครับ คั่วไฟหื้อหอม จะเอาคั่วก็ได้ จะเอาจี่ก็ได้ ต๋ามถนัดนะครับเนาะ แล้วแต่ครับ อันนี้มันบ่ได้ดังไฟครับ ผมก็เอามาคั่วครับ เดี๋ยวจะเอากะปินี่นาบไปตวยครับผม โอเคครับ ก่อนอื่นต้มเลย เปิดไฟต้มไว้เลยครับ ต้มหื้อมันเปื่อยๆ เลยครับ เดี๋ยวเฮาก็เอาของพวกนี้มาต๋ำเลยครับ นี่ หอมแดง หอมบัว กะปิตี้นาบไฟแล้วนะครับ ต๋ำเลย หลังจากนั้น <coughs> นี่ครับ เอาพริกลาบใส่เลยครับ ต๋ามใจ๋ชอบนะครับเนาะ เผ็ด ชอบเผ็ดก็ใส่นักๆ หน่อยครับ บ่เผ็ดก็บ่ต้องใส่นัก เอาละครับ ผมใส่ไปสักเกิ่งนี่ก็พอครับ กิ๋นบ่เผ็ดนะครับ มาบ้านนี้ เอาละครับ ต๋ำเข้ากั๋นแล้ว ลำดับท้ายก็นี่ครับ กะปิตี้เฮานาบไฟครับ ใส่ไปเลยครับ นี่ ต๋ำหื้อผสม ต๋ำหื้อมันเข้ากั๋นเลยครับ ต๋ำเลย เอาละ เรียบร้อยแล้วครับผม พริกเฮา อ่ะ เดี๋ยวต่อไปเลย ง่ายๆ ครับ ลองมาทำดูครับ เอาละครับ ป๋าแห้งสุกแล้วครับ เปื่อยได้ตี้แล้วครับ ปิดไฟเลยบ๊อบ เอา เดี๋ยวเฮาเอามาแกะจิ๊นออกครับ เอาออกมาตางนอก โอ้ย แกะจิ๊นออกครับเนาะ เอามาใส่ไส้ออก ใส่ก้างออกครับ เอา นี่นะครับผม เอามา ออกมา เดี๋ยวเฮาเอาก้างออกหื้อหมดครับ เดี๋ยวมันจะปักคอ อ้าว นี่ครับผม จากตี้เฮาใส่ก้างใส่หยังแล้วก็ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้ว เอาใส่ไปต้มใหม่เลย นี่ เปิดไฟอุ่นเลยครับ บ๊อบ จากนั้นก็ร้อย จากนั้น นี่ครับ ควัดพริกตี้เฮาต๋ำไว้กี้นะครับ ใส่เลย นี่ แตวไปเลยครับ แตวไปเลยครับ <coughs> แตวพริกแตวหยังแล้วเรียบร้อยแล้วครับ ใส่นี่เลย ผงชูรสครับ นิดหน่อย คนเลยครับ จิ้มผ่อครับ จ๋างหยัง น้ำป๋านิดนึงครับ นี่ฮะ น้ำป๋าเป็นไง เดี๋ยวใส่น้ำป๋า เติมน้ำป๋าไปหน้อยนึงครับ เมื่อกี้เฮาลืมใส่เกลือต๋ำพริกนะครับเนาะ เอา ใส่นักเต้าใดแล้วแต่ครับ จากนั้นครับ รีตองครับ วุ้นเส้นครับ ใส่ไปเลย ตัดเรียบร้อยแล้ว นี่ เอาละครับ รอมันใก้ก่อน เอาแล้ว อันดับสุดท้ายครับ วุ้นเส้นสุกแล้ว ผักป้อมใบหอม ผักด่วน ผักไผ่ใส่เลยครับ เอาละ ปิดไฟเลยบ๊อบ เรียบร้อย เป๋นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยำปลาแห้งใส่วุ้นเส้นครับ นี่ครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับผม ยำปลาแห้งครับ นี่ครับ ต๋ามคำเรียกร้อง FC ขอมานะครับเนาะ นี่ใส่วุ้นเส้นครับ หอมอร่อยอร่อยครับ เมนูนี้ง่ายๆ เลยครับ รับรองว่าอร่อย โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม นี่คลิปนี้ลาไปก่อนครับ บาย